ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขอะ มาชมผักสวนครัวของยายวันก่อนค่ะพี่น้องค่ะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องยายวันพาส่องเลขเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยายวันนำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ต้นหอม งามๆค่ะพี่น้องค่ะ ถั่วก็กำลังงาม อันนั้นบักอื้อก็สวย เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาไปเบิ่งตัวเลขไปชมตัวเลขกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำนี้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เจ้าแรกแห่งมานค่ะพี่น้องค่ะ ตามต่องวดที่แล้ว แอด19ค่ะ เข่า79ตรงๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ งวดใหม่มาแล้วค่ะ งวดวันที่16เดือน9ปี64เนาะค่ะ เลขหางเดียวค่ะ6776กันเบิ่นนำค่ะ77กับ66ฝากไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเด้อ สำหรับแอด19นี่ค่ะ เขามาหลายงวดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้ก็เอามาให้พิจารณา ก่อนใครเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีกับผู้ที่โชคดีเมื่อวานนำเนาะค่ะผู้บ่โชคดีก็ตามต่องวดใหม่จ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับคลิปนี้เอามาให้เบิ่ง2แอดเด้อค่ะแอด19กับ กรุยซอกกาวค่ะพี่น้องค่ะ กรุยซอกกาวงวดที่แล้วก็เข่าเด้อค่ะ เข่าบนเพิ่นให้ล่างแต่ว่ามันเข่าบนเนาะค่ะเนาะ เอาไว้พิจารณาเด้อค่ะแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิไปหา เลขเด็ดๆเลขแม่นมาฝากอีกคือเก่าคือเดิมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นเลขชุด3ตัวแล้วก็มีชุด2ตัว3หางให้นำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1นะคะ